Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak?
DJ Usup asik.
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาพบกับผมนะครับ Johnny Vapor หรือพี่จอนเช่นเคยนะครับผมที่มานำเสนอสิ่งดีๆ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ เราก็จะมารีวิวมาสอนกันนะครับผมว่าใช้งานยังไง ใช้แบบไหนโมแบบไหนนะครับ เราก็จะสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเลยนะครับผมก็อันดับแรกก่อนที่เราจะไปดูคลิปสอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างล่างนะครับว่าเราจะสอนเกี่ยวกับอะไรในวันนี้นะครับผมอันดับแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก Johnny Vapor นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมมีอะไรมานำเสนอไปกันเลยครับ เรามาพบกันด้านล่างนะครับผมโอเค วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ก็จะเป็นอะตอมของ REQUIEM นะครับที่ติดมากับเพา2 Limited นะครับผมก็คือซื้อครบชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยก็เป็นกล่องเพา2 Limited แล้วก็พร้อมด้วยอะตอมของ REQUIEM นะครับผมก็จะให้มา 1 กล่องเพานะครับแล้วก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับเพื่อสำรองถ่านสามารถใส่ถ่านได้ 2 ขนาดนะครับ แล้วก็ขวดบีบจะให้มา 2 ขวดนะครับผมแล้วก็จะให้ top cap มา 3 top drip 3 ตัวนะครับ ก็คือ 3 ขนาดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนโมนะครับอะตอม REQUIEM ตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่ซื้อชุดครบของเพา2ไปนะครับลวดที่เราจะใช้นะครับ ก็คือจะเป็นลวดของค่ายบรรจงธรรมนะครับ เป็นค่ายบรรจงธรรมของแบรนด์บรรจงธรรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดไมโครเอเลียนนะครับ แกน 2.5 1,500 รอบนะครับ ของค่ายบรรจงธรรม ซึ่งผมก็ใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ฐานที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นโมริเชลนะครับ ตัวนี้โมริเชลเพราะว่าผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลยนะครับสำหรับผมนะตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะยิง mod ยิงกล่องกล่องบีบกล่องปรับวัตต์กล่องยิงสดได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นกล่อง BB ก็ตามนะครับ ก็คือตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับสำหรับฐานโมริเชลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มโมกันเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มโมกันเลย อันดับแรกเราก็จะถอดอะตอมออก นี่ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอะตอมของ REQUIEM นะครับ ทางด้านในก็คือว่าทำมาจะแบบว่า สไตล์แบบว่าเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเอียงด้านล่างนะครับ เวลาเรากดน้ำยา น้ำยาก็จะ ไหลขึ้นมาแค่ฉ่ำสำลีแล้วก็จะไหลลงรูกลับไปเหมือนเดิมนะครับ มันถือว่ามันเป็นข้อดีของอะตอม REQUIEM ตัวนี้เลยนะ มันทำให้เราแบบว่า เวลาเรากดน้ำยาก็คือจะไม่ขังอยู่ในอ่างนะครับ ก็คือจะไหลลงรูเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เรามาเริ่มโมกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถ่านก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ถ่านได้ 2 ขนาดนะครับ 18650 หรือ 20700 ก็ได้นะครับผม โอเค เอาหัวทิ่มลงนะครับ แล้วก็ใส่ดันหัวเข้าอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย โอเค 50 วัตต์ เราก็จะปรับ ผมจะใช้การโมที่ 30 วัตต์พอนะครับ 30 วัตต์พอ ก็ตัวนี้จะเป็นกล่องของลูกค้านะครับ ซึ่งให้ผมได้โมลวดให้นะครับ ผมก็เลยถือ โอกาสนะครับ ได้รีวิวการสอนโมให้ลูกค้าเลยนะครับผมให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ชมนะครับ ว่าวิธีการโมนะครับ โมยังไงนะครับของอะตอม REQUIEM ตัวนี้นะครับ โอเค ปิดฝา นะครับ ลวดที่เราใช้นะครับก็จะเป็นไมโครเอเลียนนะครับ แกน 2.55 ลอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเลือกแกนนะครับ 2.5 การโมตัวนี้นะครับ โมง่ายมากๆนะครับ โมง่ายมากๆเลยนะครับผม จะคว่ำหรือจะหงายก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะคว่ำหรือคุณจะหงายนะครับ ได้ทั้งหมดเลย นะครับผม เอาไขควงไขออกนะครับ น็อตเขาจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะ เดี๋ยวถอดออกมาก่อนข้างนอก เขาจะจับยากเนาะ เดี๋ยวคลายน็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ประกอบ เปลี่ยนหัวไขควงก่อนใหญ่ไป จับแน่นๆนะครับแล้วก็ไขโอเค ก็คือเขาแบบว่าเขาไขออกมาแบบค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็จะ ต้องกดแรงๆเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไป คลายนะครับคลายน็อตขึ้นนะครับ โมง่ายมากอะตอมตัวนี้คือบอกเลยว่าโมง่ายจริงๆนะครับสำหรับมือใหม่ก็โมได้นะครับดูครั้งเดียวก็โมได้แล้วนะ คือง่ายมากๆเลยนะครับผม ทีนี้วางลวดนะครับผม วางลวดไปเลยนะครับ วางด้านในนะครับวางด้านใน เห็นไหมครับวางสอดด้านในนะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่วางสอดด้านในแบบนี้ เราไขก่อนหนึ่งข้างนะครับ เอาไว้อยู่กึ่งกลางนะครับเอาไว้กึ่งกลาง ประคองไว้ก่อนนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ อีกข้างหนึ่งแล้วก็กดลง นี่ จะสอดด้านในแบบนี้นะครับเห็นไหมจะสอดด้านในแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจัดลวดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง นะครับพยายามโมให้ได้กึ่งกลางนะครับผม จัดลวดนะครับดันซ้ายดันขวา ดูว่าได้กึ่งกลางยังนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่เห็นไหม นะครับผมเราก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกให้แน่น แค่ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องไขจนแบบว่าแน่นจนไม่ออกนะ แค่ตึงมือพอนะ เห็นไหมครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดลวดอีกทีนึง เพราะเวลาเราไขแล้วลวดจะขยับเนาะ โอเค ตัดลวดนะครับ ตัดลวดออก นะเราจะงอขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วตัด ตัดให้ชิดเลยนะ งอขึ้นนะครับ ตัดนะ นี่ก็จะแบบนี้นะครับ เบิร์นไฟ 30 วัตต์นะ เขี่ยนะครับ วิธีการเขี่ยก็คือเราจะเขี่ยเพื่อกระตุ้นนะครับ เพื่อกระตุ้นไฟนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ไฟที่มาที่ลวดนะครับ ไวขึ้นนะครับ เราก็จะค่อยๆเขี่ยนะครับ กดปล่อยกดปล่อยนะ กดปล่อยกดปล่อย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็บีบเพื่อให้ไฟไล่มาจากตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อให้ไฟวิ่งจากตรงกลางขึ้นมานะครับวืบ นี่นะเห็นไหมโมง่ายมากๆเลยนะครับ นี่แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มือใหม่ก็โมได้นะ โมง่ายมากๆนะครับ นี่ โอเค นะครับ ค่าโอห์มอยู่ที่ 0.21 นะครับ ตัวนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราลวดเย็นนะครับ เราก็มาใส่สำลีกัน เป่าก็ได้นะ โอเค สำลีที่เราใช้นะครับก็จะเป็นสำลีของ 14K นะครับผมเป็นสำลีฝ้ายออร์แกนิกแท้นะครับ 14K นะครับผม จะเหนียวนุ่มแบบนี้นะครับ 14K เราก็จะดึงมาพอประมาณ นะครับนี่ พอประมาณนะ ก็ใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดของบรรจงธรรมนะครับสำลี 14K สำลีฝ้าย 14K นะครับแล้วก็ จะเป็น ทาง กล่องเผาหรืออะไรก็ตามแต่นะครับสามารถที่จะ ทักทาง แชท Facebook นะครับ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit ได้เลยนะครับผม นะ ก็ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ให้ ด้านใต้คอมเมนต์เนาะ อยู่ในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ ที่จะปักไปที่เฟซผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะทักได้ทุกอย่างเลยนะครับที่รีวิว นะครับผม ทักสอบถามได้เลยไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักสอบถามส่วนตัวได้เลยนะครับ โอเคเราจะกระจายสำลีออกแบนๆแบบนี้นะครับผมแล้วให้เราม้วนกลับมา หมุนกลับมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ให้เราหมุนนะครับ คือเราไม่ได้หมุนให้ มันแน่นนะครับแต่เราจะหมุนให้สำลีมันกลมกลืนกันนะครับมันกลมกลืนกัน นี่เราก็จะหมุนประมาณนี้ ให้สำลีเขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ค่อยหมุนปลายนะครับ หมุนปลายปึ๊บ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ใส่เลย ใส่ต้องพอดีนะครับพอดีนะอย่าให้แน่นอย่าให้หลวมนะครับต้องใส่ให้พอดี นะครับให้พอดีมือเห็นไหม เสร็จแล้วตัดนะครับ ตัดเลยอะตอมมานิดนึงนะครับตัดเลยอะตอมนิดนึง ตัดให้เลยอะตอมออกมานิดนึงนะครับ ทีนี้ก็มาตีฟูนะครับ เดี๋ยวผมหาเหล็กแหลมแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีเหล็กแหลมนะครับ ก็ใช้เป็นเหล็กแหลมนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีเหล็กแหลมนะ ให้ใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ ตีฟูสำลีนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องตีฟูนะครับ เพื่อให้น้ำยามันเดินได้ดีนั่นเองนะครับ พอน้ำยาเดินดีลวดก็จะลั่นนะครับ ก็ตีฟู ตีฟูอีกด้านหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับ คือไม่ต้องรีบนะ เราอยากให้ มันหวานมันลั่นมันอร่อยนะครับ ก็คือไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆนะ ทีนี้เราก็จะสางลงแบบนี้ สางลงให้มันแบบ ให้มันพอดีตัวให้มันไม่หนาจนเกินไปนะครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับ สางเท่าๆกันนะครับสองฝั่ง ให้สำลีพอๆกันนะครับ แล้วดึงออก ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม สำลีก็จะฟูฟ่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ ทีนี้เราก็ม้วนสำลีลงนะครับ เอาสำลีลงที่อ่างน้ำยาเลย ก็ค่อยๆจัดนะครับ ค่อยๆจัดจะได้สวยงาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่โมเสร็จเรียบร้อยนะครับ โมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเค ผมก็จะปรับอยู่ที่ดูดสูบอยู่ที่50วัตต์นะครับ นี่50วัตต์ น้ำยาที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นแตงไทยมะพร้าวอ่อน ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจพลาสติกนะครับ ก็คือจะเป็นขวดพลาสติกในขนาด100 ml นะครับ ซึ่งเป็นขวดที่สำหรับพกพาได้ง่ายนะครับ มากกว่าขวดแก้วนะ โดยปกติก็จะเป็นขวดแก้วเนาะ นะครับ แต่ว่า คือถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ขวดพลาสติกเพื่อที่จะพกพาหรือว่าร่วงหล่นก็ไม่แตกนะครับ ก็สามารถที่จะ request เข้ามาได้นะครับ สั่งได้บอกว่าพี่ผมอยากได้ขวดพลาสติก เพื่อผมจะพกพา ก็มีขวดพลาสติกทั้ง 30 ml แล้วก็ 100 ml นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Nic 3นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขวด 100 ml ของขวดพลาสติกนะครับ วิธีการหยอดสำลีนะครับ ให้สำลีฝ้ายนะ ให้เราหยอดที่ลวดนะครับ หยอดไปที่ลวดนะ แล้วเรากดนะครับ กด burn ไฟ เพื่อให้ลวดดึงน้ำยานะครับ ลงไปที่สำลีนะครับ ก็ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะครับ หยอดแล้วกด หยอดแล้วกดนะครับ พอลวดดึงจนฉ่ำแล้วนะครับ ลวดดึงสำลีด้านในจนฉ่ำแล้วให้เราจิ้มสำลีด้านนอกนะครับ จิ้มไปที่สำลีด้านนอก จิ้มให้ทั่วเลยนะครับ นี่ ทีนี้เราก็จัดทรงนิดนึงนะครับ จัดทรงสำลีนะ ถ้าข้างในมีอากาศนะครับ ก็ให้เราจิ้มจิ้มนะครับ เพื่อไล่อากาศออกนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการโมนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โมสำลีแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ลวดไมโครเอเลี่ยน โอเค เดี๋ยวเรามาลอง burn ไฟดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ ลั่นๆเลยนะ ลั่นๆเลย มา เดี๋ยวลองสูบกันนะ ตัว top cap เนี่ยเขาก็จะมีเงี่ยงตรงนี้นะ2เงี่ยงนะครับ เราก็ต้องใส่เงี่ยงให้ตรงล็อกเงี่ยงของตรงนี้นะครับผม เราต้องเล็งนะครับ เล็งดีๆ นี่แบบนี้นะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็ค่อยใส่แหวน เช็ดนิดนึงเมื่อกี้เบิร์นไว้ ใส่แหวนรองอะตอม เดี๋ยวหัน REQUIEM ออกก่อนโอเค นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราสลับมาด้านนี้ได้นะ สลับหน้ามาไว้ฝั่งนี้เนาะ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อย จัดทรงแหวนให้ตรงก่อน นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับการโมอะตอม REQUIEM 50 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวลองสูบดูนะ รีดนิกรีดกลิ่นดีมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบบว่า แบบ เป็นตัวแบบรีดนิกรีดกลิ่นได้ดีเลยนะ เราก็จะสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ สามารถที่จะเลือก top cap ได้นะครับ ว่าเราจะชอบอั้นไม่อั้นนะครับ ถ้าอั้นก็จะเป็นรูเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูเล็ก แต่ตัวนี้จะเป็นแบบกลางนะครับ ก็คือจะเป็นรูใหญ่หน่อย ขนาด drip ก็จะเป็น510นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2รู แต่ถ้าอันๆหน่อยก็จะเป็นรูเดียวนะครับ แต่ถ้าใครชอบโล่งๆเลยก็จะเป็น810 ขนาด drip 810นะครับ ก็ อันนั้นก็จะ โล่งๆเลยนะครับ แต่แบบนี้ก็จะอั้นๆหน่อยรีดๆนิดนะ แจ่มเลยนะ โอเค ถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะแบบว่า รีดนิกนะครับ รีดนิกได้ดี แล้วก็ ค่อนข้างที่หวานนะครับ หวานและลวดก็ลั่นด้วยนะครับผม ความลั่นความหวานนะครับ ก็มันอยู่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างด้วยนะ ในการจัดลวดนะครับ จัดสำลีนะครับ แล้วก็พวกรูลมนะครับ ความแรงของถ่านนะครับ วัตต์ที่เราใช้นะครับผม วิธีการเติมน้ำยาของเพา2ตัวนี้ Limited เนี่ยมันจะดีนะครับ ตรงที่ว่าเราไม่ต้อง เอาขวดแท้งออกมาเลยคือเราสามารถที่จะเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่บีบใส่ เราบีบใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับน้ำยา แถมให้ไปเลย1แท้งนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับคือใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับ Pulse Limited ตัวนี้คือตอบโจทย์ผมมากนะผมก็แนะนำให้ลูกค้าใช้เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อด้านบนนะครับผมเพื่อสรุปกันนะครับเกี่ยวกับ ตัว Pulse 2 Limited ตัวนี้นะครับผม โอเคไปกันเลยครับ เรามาพูดคุยกันต่อด้านบนนะครับสำหรับการโมอะตอม REQUIEM นะครับของกล่อง Pulse 2คือต้องบอกเลยนะครับว่ามือใหม่ก็ทำได้นะเพราะว่ามันไม่ยากเลยนะครับคือมันง่ายมากๆเลยนะครับคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแล้วก็ดูจากคลิปที่ผมสอนไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับทำได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวกล่อง Pulse 2ตัวนี้นะครับกับ การโมอะตอม REQUIEM นะครับก็มันจะไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจมันนะครับก็พยายามดูบ่อยๆแล้วก็ฝึกฝนในการโมบ่อยๆนะครับเราก็จะเกิดความเคยชินนะครับในการที่เราจะเซตลวดเซตสำลีนะครับผมให้มันอยู่ตัวแล้วก็ มีความลั่นความหวานเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการแบบไหน นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้ว่าจะ สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ไหนนะครับผม หรือว่าจะสั่งที่ไหนได้นะครับเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้แบบพี่นะครับผมสามารถที่จะทักแชท Facebook นะครับ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับผม ทักแชทไปสอบถามกันได้นะครับ ทางเราก็จะมีให้ทุกอย่างนะครับทางเราก็จะมีให้ทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับการเวฟนะครับที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็จะมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถ่านลวดนะครับสำลีน้ำยานะครับผมก็สามารถที่จะไปติดตามทาง Facebook ผมได้นะครับผม เนี่ยถ้ามันแห้งเราจะรู้สึกได้นะครับว่ามันเริ่มแห้งนะครับเราก็จะสามารถที่จะบีบขึ้นมานะครับ ก็จะบีบน้ำยาให้มันฉ่ำสำลี นะครับ เราก็จะสูบได้หวานเหมือนเดิมเห็นไหมคือมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับคือเราจะพกไปที่ไหนต่างๆก็ได้นะครับเพียงแค่เราก็ไม่ต้องพกขวดน้ำยาก็ได้นะครับเราสามารถที่จะบีบแล้วก็ใช้งานได้ต่อเลยนะครับต่อเนื่องโดยการที่ไม่ต้องพกน้ำยานะครับคือเราก็บีบบีบบีบนะครับ เห็นไหมง่ายมากๆ โอเคนะครับวันนี้เราก็จบ ไลฟ์ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆก็ช่วยกันกดนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจาก Johnny Vapor นะครับผมวันนี้นะครับพี่จอนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับ